สำหรับกิจกรรมในวันที่สองนี้นะครับจะเป็นการลงฐานเรียนรู้ทั้งหมดสี่ฐานปฏิบัติการด้วยกันนะครับโดยแต่ละสีก็ลงไปเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติการนะครับแล้วก็จะสลับกันทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายนะครับก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการทำกสิกรรมธรรมชาติการทำปุ๋ยอินทรีย์การทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าอบรมด้วยกันนะครับ
มันก็จะเริ่มอันนี้
ผมก็จะพาไปชมน้ำตกจำลองนะครับที่เมื่อเช้าเราไปออกกำลังกายกันน้ำตกยังไม่ไหลนะครับแต่ตอนนี้น้ำตกจำลองเปิดน้ำแล้วนะครับ